หลายข้อสงสัยเกี่ยวกับการจองซื้อเครื่อง PlayStation 5 ในรอบที่ผ่านมา ก็ผ่านพ้นไปแล้วกับการเปิดจองซื้อ Walk-in ที่พี่น้องชาวกทมและจังหวัดใกล้เคียงปริมณฑลก็คาดว่าจะได้เป็นเจ้าของเครื่อง PlayStation 5 มากขึ้น และก็ง่ายกว่าเดิมด้วยนะครับ โดยไม่ต้องอารมณ์เสียในการซื้อผ่านตัวเว็บ ที่จะต้องมานั่งลุ้น ว่าจะมีของเติมตอนไหน จะกดซื้อทันหรือไม่ เพราะจากตัวข้อมูลที่ผมนั้นได้ลงพื้นที่นำมาฝากเพื่อนๆกัน ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ตัวเครื่อง PlayStation 5 ได้เปิดจองซื้อแบบ Walk-in ครั้งแรกในปี 2566 นี้นะครับ หลายๆคนก็คงจะมีคำถามสงสัย ผมเองก็ได้รวบรวมมาตอบให้ในครั้งนี้นะครับ กับคำถามแรกก็คือเครื่อง PlayStation 5 มีมาจำหน่ายเยอะไหมในรอบที่ผ่านมา ก็ต้องขอบอกว่าเยอะจนคนที่จะมาซื้อนั้น หากปล่อยเวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงเวลาเที่ยง หรือว่าเป็นช่วงเวลาพักเที่ยง แล้วบึ่งนั่งรถมาจองซื้อ ก็ยังซื้อทันได้เลยนะครับ กับการซื้อแบบ Walk-in กับจำนวนเปิดจองให้ซื้อกันนั้น เกินจำนวน 50 เครื่องไปแล้วด้วยนะครับ ในสาขา Sony Store ที่สาขาสยามพารากอน และคำถามต่อไป เครื่อง PlayStation 5 ราคาพ่วงเยอะไหม ผมก็ต้องตอบเพื่อนๆนะครับ ว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 ที่ขายราคาพ่วงนั้น ราคาที่ดีที่สุด ก็ต้องเป็นตัวที่พ่วงตัวเกมดิจิตอลดาวน์โหลดของตัวเกม God of War Ragnarok กับตัวราคา 27,990 บาทนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนำตัวโค้ดตัวเกมนี้ไปขายในตลาดมือ 2 ก็คงจะได้ราคาอยู่ที่ประมาณ 700 ถึง 1,000 บาท ก็ตีไว้ว่าเครื่อง PlayStation 5 ในตัวรุ่นที่ใส่ดิสนั้น ก็จะซื้อมาที่มีราคาแพงกว่าปกติ อยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 บาท ก็เป็นอะไรที่พอจะรับกันได้แล้วกับหลายๆคน แต่ตัวเครื่องที่ขายแบบเดี่ยวๆนั้น ก็มีจำนวนที่ขายมากกว่าเดือนที่แล้วนะครับ กับการจองซื้อ Walk-in ที่ Sony Store ที่ห้างสยามพารากอน จากในเดือนที่แล้วก็จะมีจำนวนตัวเครื่องเดี่ยวๆนั้น ขายอยู่ที่ประมาณ 5 เครื่อง แต่ในรอบนี้ก็มีจำนวนที่เยอะมากขึ้นอยู่ที่ประมาณ 10 เครื่องนะครับ ส่วน Sony Store สาขาอื่นๆ ก็น่าจะมีจำนวนที่มากขึ้นเช่นกันนะครับ ส่วนตัวคำถามต่อไปนะครับ ตัวโมเดลของเครื่องเกม PlayStation 5 ในตัวรุ่นใส่ดิสในการจองซื้อ Walk-in ครั้งนี้ เป็นโมเดลใหม่แล้วหรือไม่ ผมก็ต้องขอบอกนะครับ จากการบอกกล่าวจาก Sony Store ที่บอกไว้ว่ามันคือตัวโมเดล 12XXXX แล้วนะครับ ก็เรียกว่าทำเอาตัวที่ผมมีโมเดลเก่าอยู่นั้น มือสั่นไปเลย แถมรุ่นโมเดลรหัสใหม่ตัวนี้นะครับ มันก็มีการปรับปรุงในภาพรวมของการใช้งานที่ดีขึ้น อย่างแรกก็คือตัวน้ำหนักโดยรวมที่เบาลงถึง 300 กรัมนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว และการกินพลังงานก็กินไฟที่ต่ำลงด้วย รวมถึงการปรับตัวแผ่นระบายความร้อน ให้เข้าที่เข้ารอยดีกว่าเดิม แถมการปรับปรุงในส่วนของช่องใส่ SSD ก็มีการปรับแต่งให้ดูปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แต่เรื่องสเปคในการประมวลผลความเร็วและความแรงนั้นยังคงเหมือนเดิมนะจ้า และนี่ก็เป็นคำถามต่างๆที่ผมรวบรวมมาที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยอยู่นะครับก็นำมาตอบให้ชัดเจนมากขึ้นได้ประมาณนี้กับตัวสถานการณ์ของเครื่อง PlayStation 5 ในประเทศไทยส่วนการประเมินสถานการณ์ในเดือนถัดๆไปล่ะครับถ้าเพื่อนๆจะถามผมว่าทางผมคิดเห็นยังไงกับตัวเครื่อง PlayStation 5 ในการที่จะเปิดจองซื้อในเดือนต่อๆไปที่เกมเมอร์ชาวต่างจังหวัดพอจะได้เป็นเจ้าของไหมก็ต้องขอบอกนะครับว่าเครื่อง PlayStation 5 ในกทมนั้นกับเครื่องตัวโชว์ได้วางตั้งให้ลองสัมผัสไม่ว่าจะเป็น Power Buy หรือ Power Mall เหมือนกับว่ามันเป็นเครื่อง PS4 ไปแล้วนะครับอย่างเช่นในวันที่ผมลงพื้นที่ในเมื่อวานนี้ก็เจอมาวางไว้ทำให้ดูเป็นของเล่นแบบปกติปกติดาดดื่นไปแล้วนะครับและตัวสัญญาณแบบนี้มันก็พอจะบอกได้ว่าในกทมเองนั้นน่าจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วกับตัวเครื่อง PlayStation 5 แต่การขายตัวเครื่อง PlayStation 5 แบบราคาพ่วงนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยปลื้มกับเกมเมอร์หลายๆคนและผมก็คาดว่าก็น่าจะมีการขายพ่วงแบบนี้ดำเนินต่อไปอีกสักระยะเพราะด้วยการที่ทาง PlayStation นั้นมีของเล่นออกมาใหม่ๆที่ทีกันซะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นตัวเกมแบบ Time Exclusive หรือ Joy DualSense 8 รวมไปถึงเดือนหน้านั่นก็คือ PlayStation VR 2 ก็ทำให้การเล่นราคาในการขายพ่วงมันก็เหมือนมีของใหม่มาให้ขายได้เสมอจึงทำให้เกมเมอร์ในประเทศไทยก็คาดว่าจะต้องเจอสถานการณ์ในการขายเครื่อง PlayStation 5 พ่วงของอย่างอื่นอีกสักระยะและหลังจากนั้นก็คงจะเห็นตัวเครื่อง PlayStation 5 แบบเดี่ยวๆวางขายให้ซื้อกันง่ายขึ้นมากกว่านี้แน่แท้แน่นอนนะครับแต่มันจะมาพร้อมกับข่าวการเปิดเผยข้อมูลตัว PlayStation 5 สเปคใหม่จนทำให้เพื่อนๆหลายคนไขว้เขวหรือไม่ก็ต้องรอดูกันนะครับดังนั้นเกมเมอร์ต่างจังหวัดก็อาจจะต้องลุ้นจองซื้อแบบออนไลน์กันก่อนกับช่วงเวลานี้แต่คู่แข่งที่จะซื้อเครื่อง PlayStation 5 ในช่องทางออนไลน์นั้นก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะคนในกทมเองที่จะว่าไปเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดพวกเขาก็เป็นเจ้าของเครื่อง PlayStation 5 ไปแล้วใช่ไหมล่ะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลประกอบต่างๆนะครับกับเหล่าเพื่อนๆที่ได้กิ้งก้างมาบอกกันทางไลน์ในการจองซื้อแบบ Walk-in ในวันที่ 17 ที่ผ่านมาด้วยนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้ลงพื้นที่และนำมาอัปเดตฝากเพื่อนๆกันส่วนการจองซื้อในเดือนหน้ากับเดือนกุมภาพันธ์นั้นทางผมเองก็จะหาวิธีการจองซื้อที่ง่ายๆมาฝากกันและก็อย่าลืมนะครับว่าทางช่อง aconztv ได้เปิดช่องทางการสนับสนุนให้กับเหล่าสมาชิกได้รู้จักตัวผมมากขึ้นก็เป็นอีกช่องทางการให้กำลังใจในการทำช่องตัวนี้นะครับและพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีปีใหม่ขอให้เฮงๆทุกคนในปี 2566 นี้สวัสดีครับ